สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ ล้างเครื่องล้างจานนะฮะ ในที่นี้หมายถึงล้างคราบตะกันตะกอนที่ติดอยู่ใน พวกตัวฮีตเตอร์ตัวที่ทำความสะอาดนะฮะอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ เราใช้ งานมานานๆนะนานนับปีสองปีไม่เคยล้าง วันนี้เราจะมาล้างนะฮะด้วย ด้วยด้วยตัวทำความสะอาดตัวเครื่องล้างจานนะฮะนี่ จะเป็นไอตัวนี้นะครับ นี่ สัญลักษณ์ ใช้ล้างถังซักผ้าก็ได้ ล้างเครื่องล้างจานก็ได้นะครับ Bosch Siemens Gaggenau Nibe นะครับสี่แบรนด์ แต่แบรนด์อื่นจะใช้ก็ได้นะฮะนี่ วิธีการใช้งานอ๋อไม่ยุ่งยากนะครับมีอุปกรณ์อะไรเนี่ย หล่นอยู่ข้างใน เพิ่มอ่ะโอเค ไปต่อครับเราไม่รู้ว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่ วิธีการใช้ตัว ผงล้างจานตัวนี้นะครับ ง่ายๆฮะไม่ยุ่งยาก นี่ มันหนึ่งกระปุกนะครับ เราจะใส่ตรงไหนเราจะเทเข้าไปตรงไหนนะฮะมาดูกันนะครับผม เพราะว่า หลายๆท่านคิดว่าการ ล้างด้วยเครื่องมันก็สะอาดอยู่แล้วแต่ว่า เครื่องที่อยู่ข้างในมันก็ต้องการทำความสะอาดพวกฮีตเตอร์ครับผม นะฮะคราบตะกันตะกอนที่ติดอยู่ข้างในครับผมแล้วก็พวกน้ำนะครับที่อยู่ที่ขัง ในตัวเครื่องนะฮะ นี่ เราก็มาเทลงไปเลยครับ เทลงเลย เทตรงไหนก็ได้ครับ ผมก็เทเข้าไปเป็นก้อนเลยนะฮะนี่ เทเข้าไปเลย เสร็จครับผม เสร็จแล้ว โอเคเพราะว่าถ้าไม่ล้าง น้ำที่เอามาล้างก็คือมันจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะครับผมเปิดเครื่อง ใช้งานปกติครับ ใช้งานปกติ ใช้อุณหภูมิสูงนิดนึงหกสิบห้าโอเค อ่ะให้มันล้างนานๆหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยล้างมันเลย หลังจากนั้นเราก็ เวลามันขึ้น สองชั่วโมงสี่สิบ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะอย่ามายึดติดเครื่องเครื่องของผมนะ ของผมมันสองชั่วโมงสี่สิบเครื่องของท่านอาจจะประมาณสัก ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหรือว่าตัวนี้มันจะมีลดเวลาการล้างก็คือ ชั่วโมงยี่สิบหกแต่ผมให้ล้างนานๆครับเพื่อความสะอาดของเครื่อง กดสตาร์ทงั้นไปแล้วฮะ ฮะง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ถึงหนึ่งนาที โอเค ได้ยินเสียงเครื่องไหมฮะเครื่องทำงาน โอเคครับผมไปแล้วครับ หากชอบก็รบกวนติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ